สวัสดีค่ะ ชมข่าวกีฬากันนะคะ เราเริ่มกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะบราซิลแพ้เอกวาดอร์ เอกวาดอร์ลงเตะนัดที่ 11 พบกับบราซิลทีมอันดับที่ 2 ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 0-0 มาถึงครึ่งหลังนี้ไปได้แค่ 4 นาทีเอกวาดอร์ทำประตูได้จากการยิงของออกุสตินเดลกาโด หลังจากนั้นค่ะบราซิลก็บุกหนักแต่ว่าแก้ประตูคืนไม่ได้หมดเวลาเอกวาดอร์พลิกล็อกชนะบราซิลหวุดหวิด1-0ส่วนทีมอันดับที่ 1 อาร์เจนตินาพบกับเวเนซุเอลาทีมอันดับสุดท้าย ครึ่งแรกอาร์เจนตินาได้ประตูนำ 2-0 จากเฮอร์นันเครสโปนาทีที่ 12 และฮวนพาโบโซรินนาทีที่ 31 มาถึงครึ่งหลังอาร์เจนตินาทำได้อีก 3 ประตูค่ะจากฮวนเวรอนนาทีที่ 52 กายาโดนาทีที่ 60 ซามูเอลนาทีที่ 85 หมดเวลาอาร์เจนตินาชนะ 5-0 สรุปคะแนนอาร์เจนตินานำเป็นอันดับที่ 1 ต่อไปค่ะมี 28 คะแนนจาก 11 นัดที่ 2 ปารากวัย 23 คะแนน บราซิลอยู่อันดับที่ 3 มี 20 คะแนน ส่วนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม 9 ที่กรุงเอเธนส์กรีซพบกับเยอรมันผลปรากฏว่าเยอรมันชนะไปได้ค่ะ 4-2 นัดนี้เซบาสเตียนไดสเลอร์กองหลังดาวรุ่งของเยอรมันโดนไล่ออกนาทีที่ 60 ค่ะเยอรมันก็นำไปอันดับที่ 1 มี 12 คะแนนจาก 4 นัด ส่วนอังกฤษก็บุกไปเอาชนะแอลเบเนีย 3-1 ค่ะอังกฤษได้ประตูจากไมเคิลโอเว่น พอลสโคลและแอนดี้โคลอังกฤษนั้นอยู่อันดับที่ 2 มี 7 คะแนน ยังมีความเคลื่อนไหวกีฬารอบโลกให้ติดตามชมกันอีกค่ะ
On Wednesday afternoon at the Ericsson Open in Miami, Florida, which also forms part of the Masters Series.
เริ่มกันที่เทนนิสอีริ กสันโอเพ่นหญิง เดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศเจนนิเฟอร์ คาปริออตี้แชมป์ ออสเตรเลียนโอเพ่นจาก
Capriati swept to the first set for the loss of just one game in only 22 minutes.
สหรัฐชนะเซรีนาวิล เลียมส์มืออันดับ 5 เพื่อนร่วมชาติที่มีปัญหาบาดเจ็บที่เข่า
Serena complained of a sore leg and required treatment.
6-1 7-6 ไทเบรก 7-5 ผ่าน เข้ารอบไปพบกับเอเลนาเดเมนเทวาจากรัสเซีย ที่ชนะลินซี่เดเวนพอร์ตที่ขอถอนตัวในเซตที่ 2 เพราะว่าเจ็บหัวเข่าขวา ส่วนชายเดี่ยวเรตันฮิวิตมือวางอันดับ 7 จากออสเตรเลีย ชนะแอนดี้รอดดิกดาวรุ่งจอมพลิกล็อกจากสหรัฐ 6-3 และ 6-2 ผ่านเข้ารอบไปพบกับจานไมเคิลแกมเบลจากสหรัฐ หวังชีชี่เจ้าของความสูง 7 ฟุต 1 นิ้ว กลายเป็นผู้เล่นคนแรกของทวีปเอเชีย ที่ได้เข้าไปเล่นในบาสเกตบอล NBA โดยนักบาสเกตบอลทีมชาติจีนผู้นี้ได้เซ็นสัญญาย้ายไปเล่นให้กับทีมดัลลัสมาเวริกจนจบฤดูกาลนี้ ทีมชาติอังกฤษเดินทางกลับถึงกรุงลอนดอนแล้ว โดยสเวนโกรันอิริกสันผู้จัดการทีมได้กล่าวถึงผลงานที่ชนะอาร์เบเนีย 3-1 ว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมาก และเขาดีใจที่แอนดี้โคลสามารถทำประตูแรกได้ แต่ก็น่าเสียดายที่โคลถูกใบเหลืองทำให้ไม่สามารถลงเล่นในนัดสุดท้ายที่จะพบกับกรีซในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ได้
และในช่วงนี้เรามาติดตามชมรายงานสดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติจากจังหวัดแพร่ค่ะพบกับคุณสิริสารผลได้เลยค่ะ
ชมรายงานสดเมืองแพร่เกมส์นะครับซึ่งวันนี้ฟุตบอลได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วครับ เซปักตะกร้อหญิงทีมเดี่ยว
ค่ะในช่วงนี้นะคะมาติดตามชมข่าวกีฬาในบ้านเรากันก่อนนะคะจันทบุรีชนะตากในฟุตซอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยค่ะ รอบแรกนัดสุดท้ายของสายจีจันทบุรีแชมป์ภาคตะวันออกเสื้อสีเหลืองที่นัดแรกแพ้ราชนาวีสโมสร1-4 พบกับตากรองแชมป์ภาคเหนือครึ่งแรกตากนำอยู่3-2 ค่ะครึ่งหลังนี้ไปได้7นาทีจันทบุรีขึ้นนำ5-3 แต่ว่าตากนั้นก็มาตีเสมอเป็น5-5 ในอีก6นาทีต่อมาจากปิยพันธ์ชบานาทีที่30และวิเชียรสุวรรณทรนาทีที่32ก่อนหมดเวลา4นาทีจันทบุรียิงได้2ประตูรวดค่ะจากกิติทัศน์ณท่าเรือนาทีที่36และกิติการย้วนยินรักนาทีที่37หมดเวลาจันทบุรีชนะตากไป7-5 ค่ะ ในช่วงนี้ไปชมภาพกีฬามันๆกันค่ะ
ภาพกีฬามันๆสนับสนุนโดย ลิโพพลัสผสมน้ำผึ้งและเทารีน สดชื่น สดชื่น
งานกาชาดที่พระบรมรูปทรงมานะครับ 1-9 เดือนหน้านะครับ ขอเชิญแฟนๆดาราช่อง 7 สีนะครับ ไปสนุกกับดารานะครับของช่อง 7 ในสังกัดของเรานะครับ ที่ร้านสมาคมแม่บ้านทหารบกครับ
แล้ววันนี้ส่งท้ายกันด้วยธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ